ว่าโอ้โอ้ แล้วโอ้รักงาม วันเอ๋ย จะกล่าวกรุงนครัง ทั้งยาวใหญ่ จะกล่าวกรุงนครังทั้งยาวใหญ่พระเวียงชัยตั้งติด อยู่ทางทิศอีสาน ปลาซาโทโซพลพิมลมานวิไลลานเลระยับ ประดับเพชร ที่กำแพงราชวังทั้งแปดทิศผูกปูนปิดแล้วปักบน จนสำเร็จ มีเคยเย็นที่ประทับรับเสด็จสูงสักเจ็ดกับปุรา โอลาลึก มีนายกรัฐมนตรีที่ปรึกษาเรื่องนานาราชกิจ คิดสองศึก มีคนจิตติดพระองค์ทนงนึกสำหรับปรึกษาความ เมื่อยามทุกข์ ยังมีโรงพยาบาลโปรดปรานตั้งนายแพทย์ยังเช่นเชือง เรื่องไข้คุก มีคนไข้ไล่ป่าซามาชุมชุกเรื่องโรครุกเบียนรางบางย่อยยับ ยังมีสารอำเภอเสนอถอยเรื่องใหญ่น้อยต่างๆ สลางสลับ หากใครคิดทรยศปลดเปลืองสับสั่งให้จับตัวส่ง พาไปลงโทษ ยังมีศาลผู้พิพากษาวาคดีเป็นเนติบัณฑิต จิตเอี่ยมหมด วินิจฉัยสอดส่องตามต้องโทษส่งออกอดพจนาต คำคัดเด็ด บางก็ปล่อยบางก็ขังหนังทนทุกข์ คนติดคุกแล้วใจวาบต้องลาบเข็ด มีนายพลฤทธิไกลใจเสมือนเพชรผู้สำเร็จควายทหาร ทหารผู้จำเนินหยุด ทหารเรือประจำเรือมากเรือลอยขี้เรือรายเล่นสลัง ลอยอยู่กลางสมุทร แต่ละคนมีมือถืออาวุธปราบพวกทุจริต ผิดบังคับ มีเครื่องบินไม่น้อยกว่าร้อยเครื่องเที่ยวทั่วเมืองร้อยเอ็ด สิ้นเสร็จสับ มีรถไฟใต้เนื้อเลือจะนับไว้สำหรับพ่อค้า พวกพาณิชย์ มีเรือเมวิ่งล่ำไปตามเข้มเปิดซะเต็มหูจี เสียงวีวิต สายันเนเวลาไขว่คว้าติดดูวิจิตรส่องสว่าง ประดุจจากกลางวันอ้อมีตลาดรายขายของสองถนน